สวัสดีค่ะทุกคน ขอต้อนรับสู่ Smiling Tarot by ตานะคะ จงจำไว้ว่าพวกคุณคือ safe zone ของตา การที่คุณเข้ามาดูคลิปนี้ไม่ใช่เรื่องบังเอิญ เพราะเราคือพลังงานเดียวกันเลยหากันจนเจอนั่นเอง ใครสนใจดูดวงปรึกษาปัญหาแบบ Healing heal ใจ สามารถติดต่อตามาได้เลยนะคะ ท่านไหนอยาก support ค่านมค่าขนมน้องตา รายละเอียดอยู่ด้านล่างใต้คลิปนะคะ และขอบคุณสำหรับการกดปุ่ม Super Thanks การสมัครสมาชิก การต่ออายุสมาชิก และการ support น้องตาทุกช่องทางด้วยนะคะ แล้วตาก็มีขาย Wallpaper มือถือเสริมดวง แหวนและพวงกุญแจหินแท้เสริมดวง รายละเอียดอยู่ด้านล่างใต้คลิปเช่นกันค่ะ เอาละค่ะ วันนี้ตาก็หวังว่าเพื่อนๆจะสบายดีแล้วก็ไม่ว่าเรื่องไหน ที่เพื่อนๆคาดหวังนะคะ เพื่อนๆจะประสบความสำเร็จอย่างแน่นอนนะคะ เอาละค่ะ หัวข้อในวันนี้ก็คือชีวิตของคุณกำลังถูกความอุดมสมบูรณ์ใดหล่นทับคะ มาเริ่มเมาท์มอยซอยไพ่ทาโร่กันได้เลยค่ะ ให้ทุกคนนิ่งตั้งสมาธินะคะ ตาขอเช็คพลังงานคนที่เข้ามาดูคลิปนี้ก่อนนะคะ ว้าว ใบแรกก็ดีมากๆเลยนะคะ หมายเลข สี่สิบสี่ อาจจะเป็นหมายเลข Angel Number ของคุณนะคะ ไพ่ใบนี้กำลังจะบอกว่าคุณเป็นคนที่สามารถสร้างสรรค์ชีวิตของคุณด้วยตัวของคุณเอง คุณมีสไตล์ของตัวเอง คุณมีความสามารถรอบด้าน คุณมีพรสวรรค์นั่นเองนะคะ และมีความอุดมสมบูรณ์ ณ เวลานี้นะคะ ถึงแม้ว่าปัจจุบันนะคะ คุณอาจจะไม่ได้มีความสมบูรณ์มากนักทางกายภาพนะคะ แต่ทางด้านจิตใจคุณเติมเต็มตัวเองได้ดีมากขึ้น คุณหันมาโฟกัสสิ่งที่คุณปรารถนา ถ้าคุณมีการใช้กฎแรงดึงดูด คุณรู้แล้วว่าไม่ว่าเมื่อไหร่ก็เมื่อนั้น ฉันจะต้องทำตัวให้มีความสุขอยู่เสมอ ฉันจะต้องมอบความรู้สึกดีๆให้แก่ผู้อื่น ให้ความรู้แก่ผู้อื่นนะคะ หรือมอบรอยยิ้มนะคะ การที่เรามีการมอบสิ่งที่ดีแก่ผู้อื่นนะคะ ไม่ว่าจะเป็นรอยยิ้ม ไม่ว่าจะเป็นเงิน หรือว่าเป็นการรวยน้ำใจนะคะ ก็ถือว่าเป็นการทำบุญอย่างหนึ่งนะคะ เป็นการทำบุญที่คุณไม่ได้คาดหวังนะคะ แล้วสิ่งที่คุณจะได้รับก็จะยิ่งใหญ่เสมอนั่นเองนะคะ ไพ่ใบนี้ดีมากๆเลยค่ะทุกคน ใบแรกก็คืออุดมสมบูรณ์ เพราะว่าคุณนำทางตัวเองให้พบเจอกับแสงสว่างแล้วนั่นเองคุณถึงสามารถที่จะนำพาผู้คนอื่นที่เขามีความตกทุกข์ได้ยาก ที่เขามีความรู้สึกที่เป็นลบ หรือมีความรู้สึกที่ไม่เข้าใจ มีอารมณ์ร้อน คุณก็จะสามารถพูดคุยกับเขาอย่างใจเย็น และให้ความรู้กับเขานะคะ ทำให้เขามีความรู้สึกดีมากขึ้น ทำให้เขาใจเย็นมากขึ้นนั่นเองนะคะ ใบต่อไปค่ะ ว้าว รีแลกซ์นะคะ ณ เวลานี้นะคะ คุณมีความสงบมากขึ้น จิตใจของคุณมีความผ่อนคลายมากขึ้น แล้วคุณก็อาจจะอยู่กับเพื่อนมากขึ้นนะคะ มีจะมีการไปปลดปล่อยพลังงานด้านลบไปหาเพื่อนไปเม้าท์มอย ไปคุยปัญหาหรือว่าอาจจะมีการ สนใจธุรกิจที่คล้ายๆกับเพื่อนนะคะ คุณก็อาจที่จะมีการชวนเพื่อนมาทำธุรกิจอย่างนี้เป็นต้นนะคะ แล้วคุณรู้สึกดีกับตัวเองมากๆเลยนะคะ ตอนนี้ คุณไม่สนใจพลังงานด้านลบรอบๆ หรือคนที่จะพยายามมาฉุดรั้งคุณ หรือส่งความคิดที่เป็นลบคุณก็จะพยายามปัดออกไปให้ไวที่สุด แล้วก็นิ่งได้มากพอมากๆเลยนะคะ รีแลกซ์จริงๆนะคะ Happy Time พลังงานดีมากๆเลยอีกใบหนึ่งนะคะ พูดคุยกับเพื่อนของคุณเห็นไหมคะ คุณอาจจะ คุณเป็นคนที่มีเพื่อนดีนั่นเองนะคะ หรือคนที่เป็นกัลยาณมิตรดีๆ ที่มีพลังงานเดียวกับคุณ คุณอาจจะเป็นคนที่รู้สึกว่า สำหรับบางคนนะคะ ที่ครอบครัวของคุณอาจจะไม่เข้าใจคุณมากนัก ไม่ว่าจะเป็นเรื่องไหนก็แล้วแต่ หรืออาจจะไม่เห็นด้วยกับสิ่งที่คุณทำมากนัก แต่คนที่เป็นเพื่อนของคุณ หรือกัลยาณมิตรของคุณนะคะ เขาสนับสนุนคุณอย่างเต็มที่ เขาชื่นชมคุณจากหัวใจจริงๆ และเขาพร้อมที่จะ support คุณ ทุกๆทางที่คุณเดินนะคะ เพราะฉะนั้นคุณอาจจะรู้สึกดีกับคนที่เป็นเพื่อน หรือเป็นกัลยาณมิตรอาจจะเป็นน้องที่ทำงาน พี่ที่ทำงานที่เขามีการใส่ใจคุณมากกว่าครอบครัวอย่างนี้เป็นต้นนะคะ คุณก็จะถูกรักโดยคนรอบข้าง คุณอาจจะเป็นคนที่อารมณ์ดีนะคะ และไม่ว่าคุณจะอยู่ที่ไหน คุณก็จะสามารถเชื่อมโยงกับคนอื่นได้ โดยที่คุณอาจจะมีการคุยกับเขาแค่ไม่ถึงห้านาที แต่เหมือนกับคุณสนิทกับเขามาเนิ่นนานนะคะ คุณอาจจะเป็นคนที่มีทักษะมีพรสวรรค์ทางด้านการพูดคุยกับคนเป็นพิเศษ ก็คือสามารถเยียวยาจิตใจของพวกเขาได้ เวลาที่เขาคุยกับคุณ เขาจะรู้สึกผ่อนคลาย เขาจะรู้สึกเย็นได้มากขึ้น ตอนที่เขามาคุยกับคุณ เขาอาจจะใส่อารมณ์ อาจจะหัวร้อน แต่พอเขาได้คุยกับคุณ เขาก็จะรู้สึกเบาสบาย เขาก็จะรู้สึกเย็นมากขึ้น คุณเหมือนน้ำที่ไปชโลมจิตใจของพวกเขานั่นเองนะคะ เพราะฉะนั้นทำสิ่งนี้ต่อไปเรื่อยๆนะคะ ส่งมอบสิ่งดีๆให้แก่ผู้คนเสมอเลยนะคะ พลังงานของเพื่อนๆดีมากๆ และคุณเดินมาถูกทางแล้วนั่นเองนะคะ แล้วเรามาดูกันว่า ชีวิตของคุณกำลังถูกความอุดมสมบูรณ์ใดหล่นทับคะ ให้ไพ่ทาโร่บอกกันนะคะ มาดูกันค่ะ ตื่นเต้นตื่นเต้น ราชินีถือไม้เท้าค่ะ หกไม้เท้าค่ะ ว้าว ความสุขทางด้านการงาน ความสัมพันธ์นะคะ กำลังหล่นทับคุณแล้ว คุณอาจจะเป็นเจ้าคนนายคน ถ้าคุณอยู่ที่บริษัท คุณจะเป็น manager คุณจะมีลูกน้องมากมายนะคะ แล้วคุณจะเก่งมากๆ ไม่ว่าคุณจะหยิบจับทำสิ่งไหน ถ้าเป็นงานประจำ คุณก็จะโดดเด่นออกมามากๆ แล้วก็ สามารถเรียนรู้ ถ้าคุณมีการเริ่มงานนะคะ คุณสามารถที่จะเรียนรู้ได้ไวมากๆ ต้องตายกตัวอย่างนะคะ สมมติว่าคุณเข้าไปทำงาน พร้อมๆกับคนใหม่ๆที่เข้าไปเริ่มงานพร้อมกันนะคะ แล้วคุณอาจจะเป็นสามคนที่เข้าไปทำงานบริษัทเดียวกัน แต่คุณจะมีความโดดเด่น คุณจะสามารถเรียนรู้ได้ไวมากๆ และกลายเป็นว่าคุณจะต้องเป็นอาจารย์ให้กับคนที่เข้ามาทำงานพร้อมคุณอย่างนี้เป็นต้นนะคะ เพราะคุณเป็นคนที่เก่งมากๆ ไม่ว่าจะเรื่องไหนคุณสามารถที่จะเรียนรู้และพัฒนาศักยภาพของตัวเอง ให้เติบโตมาได้อย่างมั่นคงมั่งคั่งมากๆ หกไม้เท้าตากำลังมองว่าสำหรับคนที่ปรารถนาเรื่องของความรักนะคะ คุณจะได้พบเจอคู่ของคุณ แล้วอาจจะถึงขั้นรั่นระฆังวิวาห์นะคะ หรือสำหรับบางคนที่มีคู่อยู่แล้ว คุณจะได้รับชัยชนะที่คุณมีการทำมาอย่างต่อเนื่อง ที่คุณมีการสร้างสรรค์สิ่งดีๆให้แก่ผู้คนมาอย่างต่อเนื่องยาวนาน คุณจะได้รับชัยชนะในที่สุดนะคะ สิ่งที่คุณรอคอยคุณจะประสบความสำเร็จ ถึงแม้ว่ามันจะนานเพราะหกไม้เท้า คุณมีการเก็บเกี่ยวประสบการณ์ชีวิตมาระดับหนึ่งแล้ว เพราะฉะนั้นณเวลานี้ให้ทำต่อไปเรื่อยๆนะคะ คุณกำลังจะได้รับชัยชนะ เป็นความอุดมสมบูรณ์ทางด้านการงานนั่นเองนะคะ คุณจะมีการงานที่มั่นคงมากขึ้น หรือถ้าคุณปรารถนาในการเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง คุณจะได้เลื่อนขั้น และคุณก็จะได้เพิ่มเงินเดือนด้วยนะคะ เอาละค่ะ เรามาดูกันต่อนะคะ The Devil ค่ะ มาดูกันซิว่า The Devil คืออะไร Judgment ค่ะ เอาละค่ะ เดี๋ยวน้องตาขอเปิดทีเดียวนะคะ The Chariot ค่ะ แข็งแกร่งมากๆเลยค่ะ ว้าว The Sun ค่ะ สุดยอดไปเลยค่ะ ความอุดมสมบูรณ์นี้ของคุณที่จะหล่นทับคุณ ทุกๆสิ่งทุกๆอย่างจะประสบความสำเร็จนะคะ ตาขอเปิดอีกสองใบ ราชินีถือดาบค่ะ ราชินีถือไม้เท้า ราชินีถือดาบ พลังงานของคุณค่อนข้างที่จะอัศจรรย์มากๆเลยนะคะทุกคน ขอขยับกล้องนะคะ ฮาชิป Temperance ค่ะ ว้าว เอาละค่ะ อย่างที่ตาบอกนะคะ สิ่งที่ไม่ดี สิ่งที่กักขังคุณไว้ในเงามืดนะคะ ก่อนหน้านี้คุณอาจจะมีพลังงานด้านลบนะคะ อาจจะเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะหัวร้อนง่าย ค่อนข้างที่จะ ไม่ว่าสิ่งไหนก็ไม่เข้าตาคุณสักอย่างนะคะ แต่เวลานี้ คุณตัดสินใจ หรือคุณจะได้ตัดสินใจโยน The Devil นะคะ ออกไปให้พ้นตัว หรือสิ่งใดๆก็แล้วแต่ที่กักขังคุณไว้ อาจจะเป็นคำพูดที่ยึดเหนี่ยวยึดรั้งทางด้านจิตใจไม่ให้คุณลงมือทำในเรื่องต่างๆ คุณจะไม่สนใจอีกแล้ว คุณจะมุ่งหน้าเหมือนชาริออต มุ่งหน้าสู่ความสำเร็จของคุณ ไม่ว่าคุณจะหยิบจับสิ่งใด ก็จะเป็นดั่งพระอาทิตย์ คุณจะได้รับความสำเร็จหรือคุณจะได้มองความสำเร็จนี้พร้อมกับครอบครัวของคุณ พร้อมกับคู่รักของคุณหรือแม้กระทั่งเพื่อนนะคะ ดวงอาทิตย์ดวงนี้ ไพ่กำลังจะบอกว่า ชีวิตของคุณนะคะ ความอุดมสมบูรณ์นี้ที่จะหล่นทับคุณคือ ไม่ว่าคุณจะหลีกหนี ความสำเร็จ หรือการประสบความสำเร็จทั้งในเรื่องของงาน ในเรื่องของเงิน และในทุกด้านของชีวิต คุณไม่สามารถหลีกหนีได้ คุณจะต้องมารับพลังงานนี้ของคุณไป เพราะชีวิตของคุณกำลังจะได้รับการเปลี่ยนแปลง บุญกุศลที่คุณมีการทำมา สิ่งที่คุณมีการทำดีกับผู้อื่นอยู่เสมอ คุณมีการรักษาสมดุลทางสภาวะอารมณ์ให้เป็นบวกอยู่เสมอ คุณรู้แล้วว่าคุณจะปล่อยพลังงานด้านลบลงคลองไป และคุณจะนำพลังงานด้านบวกเข้ามาหาตัวคุณมากขึ้น หรือช่วงนี้คุณอาจจะมีการไปทำบุญบ่อยและมีการกรวดน้ำบ่อยนะคะ เพราะคุณรู้สึกสุขใจ เพราะคุณรู้สึกสบายใจที่คุณได้ทำ ไม่ว่าสิ่งไหนที่คุณรู้สึกดี และไม่ได้เดือดร้อนใคร คุณทำไปได้เรื่อยๆ คุณสามารถทำไปได้ตลอดชีวิต พระอาทิตย์ดวงนี้ คุณจะได้มอง ความสำเร็จของคุณจะอยู่ตรงหน้าต่างคุณแล้วนะคะ คุณแค่คว้ามือออกไป คุณก็จะสามารถดึงพระอาทิตย์ดวงนี้มาเป็นของตัวเองได้แล้ว ไม่ว่าคุณจะหยิบจับสิ่งไหน เพราะฉะนั้นมันไม่ไกลเกินเอื้อมเพื่อนแล้วนะคะ ชีวิตของคุณจะพบเจอกับความอุดมสมบูรณ์ และ ราชินีถือดาบ ตากำลังมองว่าสำหรับบางคนคุณจะมีเหตุผล คุณจะมีความชัดเจนในเส้นทางที่คุณเลือกมากขึ้น ณ เวลานี้ถ้าคุณมีการลงมือทำแล้ว ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของกฎแรงดึงดูด หรือไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของงานหลัก หรือว่างานเสริมนะคะ คุณจงลงมือทำอย่างสุดหัวใจ คุณจงลงมือทำด้วยความสุข ด้วยความสนุกสนาน แล้วเรื่องรายได้คุณจะประสบความสำเร็จอยู่แล้วนะคะ แล้วตากำลังจะบอกว่าคุณเป็นคนที่เรียนรู้ในเรื่องของจิตวิญญาณ เรียนรู้ในเรื่องของโลกภายใน แล้วสิ่งที่คุณสามารถผลักออกไปได้ก็คือพลังงานของ The Devil นะคะ ไม่ว่าณเวลานี้ใครก็แล้วแต่ที่จะมาใส่ร้ายคุณหรือที่จะมาคิดไม่ดีกับคุณ จักรวาลของคุณ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คุณมีการเคารพนับถือ ก็อยากจะบอกว่าท่านกำลังจัดสรรให้ชีวิตของคุณได้พบเจอกับความอุดมสมบูรณ์มากขึ้น แล้วความอุดมสมบูรณ์นี้ที่เพื่อนๆมีการปรารถนามาก่อนหน้านี้ ณ เวลานี้คุณมีการนิ่งได้มากพอแล้ว ถ้าใครสามารถนั่งสมาธิได้ น้องตาก็อยากจะให้ทุกคนนั่งสมาธินะคะ เพราะจิตของคุณจะนิ่งมากขึ้นและจะแข็งแกร่งมากขึ้น แม้ว่าณเวลานี้คุณมีความแข็งแกร่งมากๆแล้วก็ตาม คุณจะเป็นหนึ่งในหลายๆล้านคนที่จะสามารถนั่งสมาธิแล้วติดต่อกับ Higher Self ได้ และสามารถเข้าถึงภูมิปัญญาดั้งเดิมได้ ซึ่งไม่ใช่ใครทั่วไปที่จะสามารถทำได้นะคะ เพราะฉะนั้นให้ทำต่อไป แล้วคุณจะพบเจอกับความเปลี่ยนแปลงในเร็วๆนี้แน่นอนนะคะ เอาละค่ะ เรามาให้ไพ่ทาโร่บอกกันอีกสักสามใบนะคะ ว่าชีวิตของคุณโอ้ว่าชีวิตของคุณจะถูกความอุดมสมบูรณ์ใดหล่นทับอีกคะแปดเหรียญค่ะ ว้าว ราชาถือไม้เท้าค่ะ ออกมาทั้งราชาถือไม้เท้า ราชินีถือไม้เท้าเลยค่ะ เก่งไม่รู้จะเก่งไปไหน แปดถ้วยค่ะ คุณเป็นคนที่มีพรสวรรค์นะคะ อย่างที่น้องตาบอกก่อนหน้านี้ ไม่ว่าคุณจะทำงานสายอะไรมาก็แล้วแต่ หรือคุณอาจจะมีการรับราชการนะคะ แล้วคุณรู้สึกว่าคุณทำงานรับราชการอาจจะเป็นงานราชการที่ใช้เวลาทำงานไม่กี่ชั่วโมงนะคะ แล้วคุณมีเวลาว่างเพื่อที่จะมาทำอาชีพเสริมนะคะ อาชีพเสริมของคุณจะสามารถทำเงินให้กับคุณได้อย่างมากๆเลย ไม่ว่าคุณจะมีการลงมือทำแล้วหรือเปล่า แต่ไพ่ก็อยากจะบอกว่าสำหรับคนที่มีการลงมือทำแล้ว คุณไม่ต้องกังวลเลยนะคะว่าสิ่งที่คุณทำจะไม่ประสบความสำเร็จ คุณประสบความสำเร็จเป็นอย่างเดอะซันแน่นอนนะคะทุกคน แล้วถ้าณเวลานี้ยังมีบางคนที่ยังไม่รู้ว่าคุณมีความสามารถด้านไหนนะคะ คุณจะต้องหาตัวเองให้เจอ โดยการที่คุณนั่งสมาธิเป็นต้นนะคะ แล้วให้คุณถามไปเลยนะคะ ถามกับ Higher Self ของคุณ ถามกับจิตของคุณไปเลยว่า ฉันสามารถมีอาชีพเสริมไหนได้อีกนะ สิ่งที่ฉันจะทำแล้วเป็นเงินเป็นทองนะคะ แล้วคุณจะได้รู้ว่าคุณจะสามารถทำเรื่องไหนได้เพิ่มมากขึ้น คุณอาจจะคิดให้แคบลง แคบลงนะคะ คุณอยู่กับสิ่งไหนได้นานๆ และคุณทำแล้วคุณไม่เบื่อเลย อย่างนี้เป็นต้นนะคะ คุณก็จะได้พบได้เจอและคุณก็จะได้ลงมือทำ แล้วเรื่องของรายได้จะตามมานั่นเองนะคะ คุณจะต้องมีการ take action คุณจะต้องมีการลงมือทำนะคะ เพราะความสำเร็จของคุณ คุณใกล้จะได้รับแล้ว แต่คุณจะต้อง take action ด้วยนั่นเองนะคะ แล้วไม่ว่าคุณจะทำอะไร คุณจะประสบความสำเร็จอยู่แล้ว ถ้าคุณรักคุณชอบนะคะ แล้วราชาถือไม้เท้าไพ่กำลังจะบอกว่า คุณจะเก่งมากๆจริงๆ ถ้าคุณปรารถนาเรื่องของคนรักคู่รัก คุณจะได้พบเจอกับราชาราชินีของคุณ เป็นคนที่มีไฟ เป็นคนที่เป็นรักร้อนแรงนะคะ ร้อนแรงร้อนรุ่มนั่นเอง เมื่อเวลาพบเจอกันก็จะมีดวงตาจะมีไฟลุกนะคะ ประมาณว่าคนนี้แหละที่ฉันปรารถนา คนนี้แหละที่ฉันจะต้องจีบให้ได้ และเขาจะต้องมาเป็นของฉันแบบนี้เลยนะคะ หรือสำหรับบางคนที่มีคู่อยู่แล้ว คู่ของคุณก็จะมีการเป็นคู่ partner ในการลงมือทำ ไม่ว่าจะเป็นธุรกิจนะคะ คุณจะสามารถ connection กับคู่ของคุณได้มากๆ เช่นมีการคิด concept ไอเดียในเรื่องของธุรกิจบางอย่าง ที่คุณจะสามารถสร้างเม็ดเงินเพิ่มขึ้นนั่นเองนะคะ แล้วคุณทั้งสองคนจะเป็นคนที่เก่งมากๆจริงๆ เพราะคุณรู้ รู้วิธีที่จะทำสิ่งที่ยิ่งใหญ่ โดยที่อาจจะมีความคิดแปลกใหม่ อาจจะมีความคิดสร้างสรรค์ โดยที่ทั้งคุณและคู่ของคุณมีการเรียนรู้ มีการศึกษาหาความรู้นะคะ เพราะเวลาที่คุณทั้งสองคนนะคะ คิดที่จะทำอะไร คุณจะทำอย่างเต็มที่ และคุณพร้อมที่จะเสี่ยง เพื่อที่จะได้รับโอกาสที่ยิ่งใหญ่นั่นเองนะคะ แล้วแปดถ้วยตามกำลังมองว่าคุณจะได้เดินออกมาจากเส้นทางที่ไม่ใช่นะคะ หรือสำหรับบางคนที่ณเวลานี้ทำงานประจำและคุณปรารถนาที่จะออกมาทำธุรกิจ คุณก็จะได้เดินออกมานะคะ แล้วคุณจะได้เดินออกมาจากพลังงานด้านลบด้วยนะคะ ต่อไปนี้คุณจะไม่อยู่กับพลังงานด้านลบเดิมๆอีกแล้ว ไม่ว่าจะเป็นกับคนรอบข้าง หรือกับความคิดของคุณเองนะคะ คุณจะหันมาโฟกัสสิ่งที่คุณจะทำที่คุณเป็นพรสวรรค์ ทั้งพรสวรรค์พรแสวงเลย เพราะสิ่งนี้จะทำเงินให้แก่คุณ และคุณจะเป็นคนที่มี passion ในการลงมือทำ จะเป็นอย่างราชาราชินีที่ไม่ว่าจะหยิบจับอะไร ก็สามารถมีรายได้ที่ยั่งยืน ก็สามารถมีรายได้อย่างมหาศาลนั่นเองนะคะ เอาละค่ะ แล้วเรามาให้ไพ่พันตานะคะ บอกคุณกันว่า จะมีเรื่องไหนอีกคะ สองจิตสองใจค่ะ เพ้อฝันค่ะ กลยุทธ์ค่ะ เก็บออมค่ะ เอาละค่ะ คุณเป็นคนที่ชอบพิสูจน์นะคะ ไม่ว่าเรื่องไหนที่มีคนบอก กับคุณว่าทำอย่างนู้นทำอย่างนี้มันจะดีนะคะ แต่คุณจะเป็นคนจำพวกที่ ชอบพิสูจน์ว่าสิ่งนี้ จะจริงหรือไม่จริงอยู่ที่ตัวคุณเองได้พิสูจน์และได้ลองลงมือทำแล้วจริงๆนั่นเองนะคะ แล้วความอุดมสมบูรณ์นี้ที่คุณจะได้รับนะคะ ตากำลังมองว่าเมื่อคุณเลือกที่จะเดินออกมาจากเส้นทางที่ไม่ใช่ คุณจะพบทางเลือก คุณจะต้องตัดสินใจให้ดีว่าคุณจะเดินไปบนเส้นทางไหน เส้นทางที่คุณเลือกเดินจะดีหรือเปล่า ตาก็อยากจะเน้นว่าเส้นทางไหนที่คุณรู้สึก อ่อนไหวเป็นพิเศษ ที่คุณรู้สึกสบายใจ หรือถ้าคุณบอกว่า มีสองเส้นทางคุณเลือกไม่ได้คุณชอบทั้งสอง คุณอาจจะมา adapt อาจจะมาปรับเปลี่ยนเพื่อที่จะสามารถทำทั้งสองอย่างนี้ควบคู่ไปด้วยอย่างนี้เป็นต้นนะคะ คุณสามารถทำได้นั่นเองนะคะ อยู่ที่ว่าคุณจะคิดได้แบบไหน หรือคุณจะขอความช่วยเหลือจากจักรวาลของคุณก็ได้ โดยการที่คุณเอ่ยถามไปเลยนะคะ ว่าจะสามารถทำสิ่งไหนได้เพิ่มเติม ถ้าคุณรู้แล้วว่าคุณมีความสามารถด้านไหนนะคะ คุณก็อาจจะลองถามกับจักรวาลของคุณ จักรวาลของคุณก็อาจจะส่งมาเป็น message อาจจะเป็นหมายเลข Angel Number หรือคลิป YouTube อย่างนี้เป็นต้นนะคะ แล้วไพ่เพ้อฝันกำลังจะบอกคุณว่า คุณเป็นคนที่มีความฝัน คุณเป็นคนที่ ถ้า อยากจะซื้อบ้านสักหลังหนึ่ง ก็จะมีแปลนในใจว่าจะต้องมีกี่ห้องนอน ลูกจะต้องนอนห้องไหน พ่อแม่จะต้องนอนห้องไหนอย่างนี้เป็นต้นนะคะ หรือบ้านของคุณจะต้องแต่งบ้านอย่างไร คุณจะมีสไตล์เป็นของตัวเองและตาก็อยากจะบอกว่าสำหรับคนที่มีการสร้างภาพจินตนาการนะคะ ให้คุณสร้างต่อไป มันไม่ใช่เรื่องเพ้อฝัน มันไม่ใช่เรื่องเพ้อเจ้อ ถ้าคุณรู้แล้วว่าคุณจะเป็นคนนั้นในอนาคต คุณจะได้รับสิ่งนั้นแน่นอน เมื่อถึงเวลาอันสมควรนั่นเองนะคะ แล้วไพ่กลยุทธ์ตากำลังมองว่า คุณจะมีการวางแผนในชีวิตของคุณมากขึ้น คุณจะมีการวางแผนในการใช้จ่ายเงิน มีความรอบคอบ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการลงทุนธุรกิจ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการเงิน หรือการงานที่คุณทำ คุณจะจัดสรรชีวิตของคุณให้มีเวลามากขึ้น เพื่อที่คุณจะทำงานประจำไปด้วย และคุณจะสามารถทำงานเสริมไปด้วยนะคะ และไพ่เก็บออมหมายความว่าสิ่งที่คุณจะได้รับ คุณจะได้รับความมั่งคั่งทางด้านการเงินจากพรสวรรค์ของคุณ และคุณจะสามารถสะสมและเก็บออมเป็นบำเหน็จบำนาญของคุณได้นะคะ เพราะฉะนั้นเพื่อนๆจะมีทั้งเงินเก็บ เพื่อนๆจะมีทั้งเงินที่สามารถใช้จ่ายโดยที่ไม่ต้องกังวลแล้วว่า เงินเดือนเดือนนี้ฉันจะต้องเหลือเท่าไหร่ เงินเดือนเดือนนี้ออกมาแล้วฉันจะต้องใช้จ่ายอะไรบ้าง นะคะ หรือเข้าไปพะวงว่าเงินของฉันในบัญชีเหลือเท่าไหร่แล้วนะ อย่างนี้เป็นต้นนะคะ ความกังวลทั้งหลายทั้งแหล่ในเรื่องของการเงินจะจบลง เพื่อนๆจะได้รับ The Sun การประสบความสำเร็จทุกด้านของชีวิตนั่นเองนะคะ เอาละค่ะ แล้วไพ่นางฟ้า อยากจะบอกกับเพื่อนๆว่าอะไรคะ มาดูกันว่านางฟ้าอยากจะบอกคุณว่าอะไรคะ Peaceful Resolution นะคะ สำหรับไพ่ใบนี้นะคะ สำหรับคนที่ อาจจะมีปัญหาขัดแย้งในครอบครัวหรือ ในการทำงานนะคะ คุณจะต้องแก้ไขด้วยคำพูดที่ใจเย็นๆ ด้วยคำพูดที่ค่อนข้างที่จะเป็นคนที่นิ่งมากพอเลยนะคะ ไม่ว่าเรื่องไหน คุณจงจำไว้เสมอ ถ้าคุณมีการนิ่งกับตัวเองได้มากพอ นะคะ แล้วคุณมีการพูดออกไปแต่ละคำนะคะ สิ่งเหล่านั้นจะทำให้คนที่ได้รับสารจะมีความใจเย็นมากขึ้น แม้ว่าเขาจะมาหาคุณแบบไฟลุกนะคะ แบบหัวร้อนพร้อมพุ่งชน ไม่เป็นไรนะคะ คุณใจเย็นได้ คุณมีสติได้ ค่อยๆคิดว่า สิ่งที่คุณจะแก้ไขปัญหา ให้นับหนึ่งถึงสิบก่อน แล้วคุณค่อยพูดออกไปนะคะ โอเคค่ะ อีกใบหนึ่งนะคะ ว้าว The Sun Perfect Timing มันถึงเวลาของคุณแล้วนะคะ ความอุดมสมบูรณ์ที่จะหล่นทับคุณ คือความมั่งคั่งทุกด้านของชีวิต มารับสิ่งนี้ของคุณไปเลยค่ะ เพราะเวลา กำลังเดินมาถึงจุดสิ้นสุดแล้ว คุณรอรับเลยนะคะ อีกไม่กี่อึดใจเดียว นางฟ้าจักรวาลสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ที่คุณมีการขอพรหรือไม่ก็แล้วแต่ กำลังจะประทานพรนี้ให้คุณแล้วนะคะ สวยค่ะ เอาละค่ะ วันนี้ก็หวังว่าทุกคนจะได้รับพลังงานด้านบวกและการ healing heal ใจจากตานะคะ มีความสุขกับการใช้ชีวิตในทุกๆวัน ให้คิดว่าโลกนี้เป็นแค่เกมและคุณต้องผ่านด่านไปให้ได้ ยังไงก็ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ รักทุกคนเสมอเลยค่ะ ไม่ว่าคุณจะคือใคร Smiling Tarot by ตาขอขอบคุณทุกคนมากๆเลยนะคะ ตาไปแล้วค่ะ บ๊ายบายค่ะ